เราก็จะมาลองชงกันดูนะคะว่าสียี่ห้อนี้นะคะ อันไหนจะเด็ดสุด สีของแต่ละยี่ห้อนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่มีผู้ช่วยด้วยนะคะ ผู้ช่วยตัวเล็กของแม่มาช่วยตีฟองนมนะคะ กระเด็นกระดอนไปหมด
กระเด็นใส่
ค่ะ แล้วก็ได้ชงกันเสร็จทั้งสี่ยี่ห้อนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาชิมกันนะคะว่ายี่ห้อไหนจะอร่อย สีออกแบบเหมือนกาแฟเลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องปาล์มชิมก่อนนะคะ สายโกโก้อะ
รสชาติเป็นไงลูก
อ่ะ อ่ะ
เปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวเหมือนสับปะรดเลย
หมูเปรี้ยวมันสับปะรดเลยเหรอ
แต่โดยรวมแล้วอร่อยไหม รสชาติดีไหมขอเทียบดูสีของทิวลิปกับตัวดัชนะคะ
อร่อย
ขมค่ะ ขมแบบเหมือนเข้มมากอะตัวเนี้ย น้องปาล์มชอบตัวไหนลูก ให้เลือกแค่ตัวเดียว
ไม่ชอบยี่ห้อเดียวมีในบ้านน้องปาล์มจะรสชาติไหน
อืมถ้าถ้ามันมีในบ้าน แต่ว่ามันจะมีอีกรสแบบแบบ mix เลยนะคะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเอายี่ห้อไหนมา mix กันแล้ว รสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยหอมนะคะ ลองมาทุกสูตรแล้วนะคะ สูตรนี้อร่อยสุดแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแก้วที่เราเอามาผสมกันแล้วนะคะ แม่ว่ารสชาติมันกลมกล่อม มีความอร่อยหอมลงตัวที่สุดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปอกะปามค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโกโก้กันนะคะ ในวันนี้นะคะโกโก้ที่เราจะนำมารีวิวนะคะ ก็จะมีอยู่สี่เจ้าด้วยกันนะคะ ก็จะมีทิวลิปนะคะ ตัวนี้ก็จะนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมีเฮอร์ชี่ค่ะ อันนี้จะนำเข้าจากอเมริกานะคะตัวนี้ แล้วก็แวนฮูเทนนะคะ นำเข้าจากเบลเยียมค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นดัชค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ เราก็จะมาลองกันชงกันดูนะคะว่าสียี่ห้อนี้นะคะ เราจะมาใช้สูตรชงเดียวกันหมดเลยนะคะ ว่าอันไหนจะเด็ดสุดสำหรับใครชอบรสไหนก็จะมาลองดูกันค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเราจะมาเริ่มจากตัวของทิวลิปก่อนนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีนมจืดนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อัตราส่วน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็นมข้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยอันดับแรกแม่จะใส่นมพาสเจอร์ไรส์ไปก่อนนะคะ รสจืดนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเค แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ใช้อัตราส่วนคือหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ผงโกโก้แล้วนะคะ เริ่มจากตัวทิวลิปนะคะ ก็ใส่สองช้อนนะคะ เฮอร์ชี่ต่อด้วยเฮอร์ชี่ค่ะ อัตราส่วนเท่ากันหมด ต่อมาก็จะเป็นตัว แวนโฮเทนนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นดัชค่ะ สีของแต่ละยี่ห้อนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวของทิวลิปก็จะออกสีแบบเข้มข้นมากนะคะ ส่วนตัวของเฮอร์ชี่ก็จะเป็นสีแบบจางๆนิดนึงอะค่ะ ตัวแวนนะคะ ก็จะออกแบบ อ่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวดัชค่ะ ก็เข้มข้นรองลงมาจากตัว ของทิวลิปนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องตีฟองนมนะคะ ช่วยในการตีเพื่อให้เนื้อมันเนียนเข้ากันนะคะ แล้วก็ละเอียดนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่มีผู้ช่วยด้วยนะคะ ผู้ช่วยตัวเล็กของแม่มาช่วยตีฟองนมนะคะ เขาชอบมากค่ะ อ่ะ พี่ปาล์ม
อันนี้ของ
เอาหนูจะเริ่มจากไหนครับ อ๋อเริ่มจากตัวนี้ <laughs> อันนี้ของอะไรครับ ยี่ห้ออะไรครับ ดัช
ดัช
ทำไมมันไม่ติด
เอ้ย
กระเด็นกระดอนไปหมด
เอื้อม โอ้ยหอมดี
คิดว่าน่าจะเข้าแล้วนะคะ น้ำร้อนนะคะ ในอัตราส่วนที่จะใส่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ เท่ากับนมที่เราใส่นมจืดนะคะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็ได้ชงกันเสร็จทั้งสี่ยี่ห้อนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาชิมกันนะคะว่ายี่ห้อไหนจะอร่อย เริ่มจากตัวทิวลิปนะคะ อันนี้เป็นโกโก้เย็นนะคะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้น้องปาล์มชิมก่อนนะคะ สายโกโก้อะ อร่อยไหม มันเป็นรสชาติยังไง
อร่อยครับ
รสชาติ
ออกขมหวานหวานมากหวานมากแต่ขมขมนิดนึง
อ่ะโอเค เหรอ โอเค อืม โอเคนะคะ อร่อยค่ะ ออกแบบว่า มีกลิ่นหอมๆนิดนึง แล้วก็ จะหวานไปนิดค่ะอันนี้
ไม่หวานเลย ขมเลย
โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวเฮอร์ชี่นะคะ สีออกแบบเหมือนกาแฟเลยเนี่ย อ่ะ พี่ปาล์ม
อย่าบีบหลอดดิ
อ่ะ ไม่ได้บีบเลยอ่ะ
รสชาติเป็นไงลูก
อ่ะ
เปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวเหมือนสับปะรดเลย
โอ้เปรี้ยวเหมือนสับปะรดเลยเหรอ
แต่โดยรวมแล้วอร่อยไหม รสชาติดีไหม
อร่อยแต่ถ้าไม่ผสมกับสับปะรดตัวเนี้ยป่านนี้คงอร่อยเวอร์วังเลยล่ะ
น้องน้องเปรียบว่าเหมือนรสชาติเหมือนสับปะรด
เดี๋ยวลองชิมดูซิมันเหมือนสับปะรดจริงไหม
เดี๋ยวแม่ชิมดูกันนะคะ
เปรี้ยวเหมือนมะนาวกับสับปะรดเลยทีเดียว
อืม ออกเปรี้ยวๆเหมือนอย่างที่น้องปาล์มว่าจริงๆค่ะ ตัวเฮอร์ชี่นะคะจะออกเปรี้ยวๆ แต่เขาก็มีความกลมกล่อมของเขาอยู่ในตัวอยู่นะคะ รสชาติก็โอเคอยู่ค่ะ โอเค ค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวแวนนะคะ
เป็นผู้มีวิชาอาคม
อ่า
กลมกล่อมเหมือนกาแฟตัวจริงบนโลกไทยนี้เลย
แม่แลดูน่าอร่อยฮะ
ครึ่งคนเลยเนี่ย เป็นคนโดยตรง
น้ำหนักไม่ขึ้นเดือนนี้จะไปตอนไหน รีบกินค่ะ เดี๋ยวน้ำหนักไม่ขึ้นค่ะ หืม นัวมากเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ อืม อร่อย อ่ะ ปาล์มชิม เป็นไงครับ อร่อยไหม
หน่อย
ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ กลมกล่อมมากค่ะ มีความนัว มา ขอดื่มน้ำแป๊บนึง ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ดัชค่ะ
เห็นคนเหมือนกาแฟอันดับโลก
อืมสีนี้แบบ ลองลงมาจากทิวลิปเลยค่ะตัวเนี้ย ขอเทียบดูสีของทิวลิปกับตัวดัชนะคะ
โอเค
อ๋อ ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ตัวดัชจะจะดูเข้มข้นแล้วก็เข้มกว่าเยอะเลย ขอลองเลยอันดับแรก อ่ะ ปาล์มชิมก่อน เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวแม่จะกินแล้วนะ อร่อยไหมครับ อ่ะ เป็นยังไงบอก บอก บอกท่านผู้ชมสิคะว่ามันรสชาติยังไงตัวสุดท้ายเนี่ย
ก็
อร่อยไหม
ขมมากแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็ออกแล้วก็ออกหวานหวานหน่อย
ฮะ
ขมแล้วก็ออกหวานหวาน
อ๋อ เดี๋ยวแม่ชิมดูก่อนนะว่ารสชาติตรงกันกับปาล์มบอกไหมเมื่อกี้นี้ไหม ขมค่ะ ขมแบบเหมือนเข้มมากอะตัวเนี้ย ตัวนี้เข้มมาก แล้วก็มีความแบบเข้มข้นในตัว มีความแบบลงตัวนะคะ ตัวเนี้ย ลงตัวนะคะ ตัวเนี้ย
ลงตัวนะคะตัวเนี้ย
อ่าถ้าถามว่าทั้งสี่รสนี้นะคะ ทั้งสี่ยี่ห้อนี้นะคะ สำหรับแม่นะคะ ชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ แม่ชอบดัชค่ะ น้องปาล์มชอบตัวไหนลูก
อืม
อันไหน
อืมอืมอืม
อันไหน
อันไหนอันไหนชี้
ให้เลือกแค่ตัวเดียว
ให้ชอบให้เลือกตัวเดียว
เออ อันเดียว อันเดียว ยี่ห้อเดียวคือ
ให้ให้เลือกยี่ห้อเดียวมีในบ้านน้องปาล์มจะรสชาติไหน
อืมถ้าถ้ามันมีในบ้าน ตัวนี้ใช่ไหม อ่าเห็นไหม สรุปว่าบ้านนี้ชอบตัวดัสนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ทุกคน
เอา
พ่อชอบทิวลิป
เอาเหรอคะ แต่ว่ามันจะมีอีกรสแบบแบบ mix เลยนะคะ จะมีแบบรวมอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเอายี่ห้อไหนมา mix กันแล้ว รสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยหอมนะคะ คอโกโก้ก็น่าจะมีคนเอามา mix กันหลายหลายคนนะคะ ยี่ห้อไหน mix กันแล้วมัน work ที่สุดก็คือต้องลองดูค่ะ ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนค่ะ โดยสูตรที่ผสมกันแล้วนะคะ อร่อยสุดนะคะ ก็จะเป็นตัวทิวลิปกับดัชนะคะ ลองมาทุกสูตรแล้วนะคะ สูตรนี้อร่อยสุดแล้วค่ะ แล้วก็นำโกโก้ทั้งสองยี่ห้อมาผสมกันรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะคะ อัตราส่วนในการชงตัวนี้ก็สูตรเหมือนเดิมนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราก็จะตีผงโกโก้ให้เข้ากันให้มันละลายนะคะ ใช้เครื่องตีฟองนมก็ได้นะคะ ช่วยในการตี คนไปเรื่อยๆจนกว่าผงโกโก้จะละลายนะคะ พอละลายแล้ว นมจืดนะคะ พาสเจอไรส์จะเป็นสูตรไหนก็ได้นะคะ เช่นเดิมค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นตัวนมข้นหวานค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ เหมือนจะโอเคแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้คือตัวทิวลิปเพียวๆ แล้วก็ตัวดัชนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแก้วที่เราเอามาผสมกันแล้วนะคะ แม่ว่ารสชาติมันกลมกล่อม มีความอร่อยหอมลงตัวที่สุดแล้วค่ะ สำหรับสูตรนี้ขอชิมนะคะ อืม อร่อยค่ะ หวาน รสชาติเข้มข้นขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปรีวิวโกโก้ในวันนี้นะคะ แม่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ก็จะมาบอกสูตรสำหรับการหมักไก่ทอดหม้อทอดอากาศนะคะ ว่าสูตรที่บ้านเราทำสูตรไหนแล้วมันอร่อยที่สุดนะคะ แต่แม่ทำสูตรนี้แล้วน้องปาล์มเขาชอบมากค่ะ กินแบบหมดเป็นโลโลไปเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ